ผมยังอยู่พี่
พี่เคยเห็นพี่อามไหมเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนนี่ก็น่ารักนะเว้ย
ใครอะเนี่ยเนี่ย
เพื่อน
เอาเข้ามาเอาเข้ามา
ไม่ใช่มันไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยหรอก เพื่อนมัธยมอ่ะ
มัธยม
ประถม
มีแบบไอ้นี่ไหมแบบใส่เสื้อกั๊กวะ
อึมๆเลยอ่ะอึมๆเลยอ่ะ
ฮะอุ้ม มีแบบใส่เอี้ยมไหม
ฮะ
เยี่ยม
มีแบบใส่เอี้ยมมั้งไหม
เยี่ยมเลยอะ
เด็กอนุบาลนะ
เออปะแป้งหน้าขาวอะใส่เอี้ยมอะ
เฮ้ยปืนไปไหนหมดอะ
นอนตอนกลางวันนะนะ
เดี๋ยวตอนตอนกลางวันน่ะมีป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เพื่อนนี่ก็น่ารักนะเว้ย
แล้วอุ้มน่ารักว่ะ
มึงก็แชร์หน้าจอเลย
เออเออ
แชร์ยังวะ
เอ้ยไอ้อุ้มอุ้มรูปเด็กไอ้แบงค์ร้องไห้เลย เปิดรูปเด็กเก่าให้ให้ดูไอ้แบงค์แอบไปร้องไห้ข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ย
ดูดิดูดิมั่วมั่ว
เฮ้ยดูดิ
เสมั่ว
ว่าว่าว่า
เนี่ย ไอ้หนุ่ม
เพื่อนเหรอ
อืม
หนาอยากเห็นอุ้มใส่บิกินี่
เออ
ได้กูดูดูมาดูเนี่ยเอามาอีกรอบนึง
อ่ะ
อุ้มเสกว่าอยากดูอุ้มใส่บิกินี่เว้ย
ไม่มีหรอก
เสกโรคจิตที่บากามวิปริตสาดิจุกเปต
น่ารักปะน่ารักนะเว้ยเวฟอะ
ชื่อเบฟเหรอ
เวฟเวฟ
ชื่อชื่อมันหมายบ้านหรือชื่อเบฟ
ตรงได้นะ
เวฟฟี่
ชื่อไม่น่าเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ไม่น่าเป็นผู้หญิงเนี่ย
จะบีบแรง ผิวมันคม มะนาวนี่ไม่ปิดหนังเปลือกมะนาว
โอ้โหเฮีย
ไหม
มันก็ชูด พอละมั้ง
นี่ที่อย่างติดอาจารย์นี่แล้วอาจารย์ครูอะ
พี่ไม่มียาเลยเฮียแป๊บ
เอาช้อนไอ้เฮียแล้วช้อนนี่ใคร
เหี้ยเอ้ย
เฮีย
ไม่มีให้บอกเลย
เกือบชูใส่หน้าอีก
เอาหยิบหยิบอันนี้หยิบอันนี้ออก
ทำดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่งยิง
เช็ดไปเลย แค่นี้
โอ้เหี้ย
มันมะกรูดเลยเฮียกินอ่ะ
กินแบบว่ากูนะ
รักเธอเท่าไร
เยี่ยน้ำมันเยอะนะ เยอะปลาเยอะจานเย็ดแม่ ชิมไหมชิมไหม เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ อืม
แอบแซบนะแอบแซบนะ
แอปแซ่บ
ตกว่า
แอปแซ่บเป็นยูซีคน
ดูยัง
เออไม่ไหวเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่ากินหมดเดี๋ยวโดนตบ ดีขึ้น
อย่าพูดมากเดี๋ยวโดนเตะ
ดีขึ้นนิดนึง
มันก็เหมือนกินมะม่วงเลย
เพราะไอ้เหี้ยก็มันมะม่วงไอ้เหี้ยมันอย่างอื่นมันก็แปลกไอ้เหี้ยดูนี่ อย่าให้หกเด้อ
แล้วกูพูดผิดตรงไหนอ่ะ ก็เหมือนกินมะม่วงแหละ
มะม่วงมะนาวปลาร้า
มันไม่มีม่วงเปรี้ยวอ่ะ
ดูดูพวกแอปดูพวกแอปแท็บดิ ลองเปิดกล่องดีกว่า
ใช่ใช่
นี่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 
ใช่
โอ้โซยกันใหญ่เลย ไหนไหนอ้ามอ้าม
เฮ้ย
โอแอบแฟบ
อ้าม
เฮ้ยอย่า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 
นะ
อ้ามนี่อร่อย
อืม อร่อย
เป็นไงล่ะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ดูเชฟดิเชฟน่ากินนะ
ฮะ ว่า ดูนั่นน่ะ
ขนาดเชฟขนาดละโมกน่ากินแล้วเชฟไม่น่ากินแล้วขนาดเชฟขนาด
อืม
ละโมกน่ากินแล้วเชฟไม่น่ากินแล้ว
โอ้โหเฮียดูพูดดิกูจะร้องไห้
ขนาด
อืม
ละโมกน่ากินแล้วเชฟไม่น่ากินแล้ว
โอ้โหเฮียดูพูดดิกูจะร้องไห้
ขนาด
อืม
ละโมกน่ากินแล้วเชฟไม่น่ากินแล้ว
โอ้โหเฮียดูพูดดิกูจะร้องไห้
ขนาด
อืม
พี่อาไปไหน
ละโมกน่ากินแล้วเชฟ
อยู่ในดิสเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
พี่อาไปไหน
อยู่ในดิสเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
พี่อาไปไหนพี่
อยู่ในดิสเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยทำไมวะ
พี่อาไปไหนพี่
อยู่ในดิสเนี่ยไม่
อ๋อสามบาทก่อนพี่
ไอ้เหี้ยอันนี้กล้องหรือส้นตีนอะไรนะ
เห็นด้วยเห็นเต็มแล้ว ใครคนนึง
อะไรมึง stream อยู่เหรอ
พี่อาม
ไอ้
stream อยู่ใน YouTube เหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งอันนี้เขายากเลยเยี่ยเยี่ยเลย
แค่เนี่ยกูดูมึงอยู่เนี่ย กูเข้าไปดูอยู่เนี่ย แล้วทำไมมาเนี่ย
เหี้ยอะไรวะชัดไม่ชัด
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงวะ
แต่มันต้องพอ
แค่อะไรของมัน
เด็กเหี้ย
รอเดี๋ยว
กดสติกูด้วยไอ้เหี้ย
ปกติเรื่อง
เดี๋ยวนะ
ที่อยู่กันไม่เลิก
เมาแล้วเลือนไอ้เหี้ย
ที่ไหน
นะครับ
หืม
ไปไหนกันมา
นอนแล้วก็นอน
ก่อนเราดูได้ไหม
ได้
ดูยัง
ดูแล้วไม่มันนะเฮีย ตอนท้ายไม่มันเหมือนตอนแรก
เอาเหี้ย
กูว่ารูแปงไอ้เฮียไม่มีบทเฮียเลยเฮียบิลลี่ใช่ไหม
ลิลลี่
บิลลี่คนเดียวอะ
อืม
รอไม่เสร็จ
อืมกูโคตรชอบ
สดดิ แบบที่เตโชวันนั้นอะตัวบตัวบอะ
อร่อยด้วย ชอบแบบน้ำมัน
อร่อยเนี่ยเดี๋ยวพอหมดก็เอาไปหั่นไอเนี่ย มะนาวมาใส่ต่อ
ไอ้อุ้มอยู่ไหนปะ
ไม่รู้อะ
อยู่
อยู่เอออยู่
เกมปะ
โอ้เล่นเกมป่ะ
อืม
เล่นเกมป่ะ
เดี๋ยว
อย่าสะบัดดิ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะนี้แล้วนะ
ไปกรอกน้ำให้แม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปเนี้ย
มือแมสมือเช็ดเลย
ไม่ใคร
แม่ใครนะสีดำ
ไปเนี้ยอะไรวะ
ไม่รู้
ไปอะไรวะ
ไปกรอกน้ำ มึงไปกรอกน้ำให้แม่มึงก็สารภาพมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปกรอกน้ำนะ เป็นเนี้ยอะไรวะ
เออคิดไม่ออกอย่าพูดเลย
แล้วมึงไม่รู้แล้วกูจะรู้ปะล่ะ
<laughs> เออนั่นแหละเป็นนั่นแหละ
ไอ้แบงค์ไอ้เหี้ยเอาไปเอามาแหละเปิดแค่นี้แหละ เนี่ย
หมดแล้วเนี่ยไอ้สัส โคตรไวเลย
วันเดียวหมดแล้วมึงมั้ยขวดได้แน่มึงอะ
สามวันเองเนี่ย
เนี่ย
ถ้าเกิดวันไหนดูดขวดแค่นี้วันเดียวหมดอะเลิกนะ
ไหนวะ
ได้นะเว้ยถ้าแบงค์ที่แบงค์ดูประหยัดหรอ
เปลือง เปลือง
เล่นเกมปะ เดี๋ยวไปเข้าเกมอ่ะ
เจ๊ก็จะเนี้ยเจ๊ก็จะไปแบบไปห้องนู้นแล้วอ่ะเจ๊ก็จะไม่ค่อยได้เล่นแหละ
ให้กูเอาดิ ไปไหนวะ
น่ารักไปไหมก็อยากจะ
ไปอยู่อีกห้องนึงอะ
เออไปอยู่ห้องเพื่อน
ไปไม่ไกลสองปีประจำ
อะไรวะมึงอยู่บ้านหรือมึงอยู่ไหนวะ
อยู่ห้องอยู่ห้องตัวเองแล้วก็จะไปห้องเพื่อนกินข้าว
ไปไหนวะ
ลารถไข่บางทีอะ
ไปไหนมิก ไปไหน ไปไหน
อยู่ในไหนนะมึงในโซนเหรอ
เล่นอมองอาร์ตกันเปล่า ไม่เจอเปล่าวะ เหรอ เล่นใบคำกันเปล่า ใบคำ เออเดี๋ยวจะใบ้เดี๋ยวจะใบ้เดี๋ยวจะใบ้แล้วก็ตอบมาให้ถูกนะ ไม่อุ้มจะเล่นเองแต่ว่าให้นี้ทายไง
แชร์หน้าจอดิ
ไม่เอาแค่นั้นจะก็เห็นดิคำตอบอะ
ไม่พูด
อะไรเอ่ย ตอบมาให้ไวๆนะ อุ๊ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดีกว่า ครับ เอาหมดสิ่งของนะสิ่งของนะ
สิ่งของอ่ะ
เออเออ เราแป๊บนึงข้ามโฆษณาก่อน
โอเคที่พูดมาก็มีเหตุผล
ที่มันแบบ
คือจะถ่ายไงวะ
แบบว่าสูงสูงมีสีเขียวข้างบน
สูง
เออถูกถูกใครทายวะ
ไอ้นั่นมึงบอกมึงบอกสิ่งของสิ่งของมันคือสิ่งของอะไร
เขามันบอกสิ่งของอ่ะไอ้ที่มันเป็นโหลโหลอ่ะที่ไว้ใส่ดอกไม้อ่ะ เออเออถูกกับใครพูดว่าฉลาดวะ
ครับพี่
ไม่ เหี้ยอะไรเนี่ย
ก็มันบอกว่าสิ่งของอ่ะก็ได้หมุนบอกว่าสิ่งของอ่ะ
สิ่งของกับสิ่งของวะ
ไม่ไม่ไม่
พี่ยืนอยู่สุดไปเลย
เอานะ เออที่มันเอาไว้ใส่ของเยอะๆอ่ะแล้วเคลื่อนที่อ่ะ
เป่าอะ
ใช่ใส่ของเยอะๆเลยอ่ะ
เป่าเดินทางอะ
ที่แบบขับเคลื่อนอ่ะขับเคลื่อนได้อ่ะ
เออ เริ่มมาเริ่มมา รถยนต์
เออถูกใครทายวะ ใครอันนี้วะ
อะไรวะ
เก่งวะ
มันมันอันไหนมันถูกอะ
เออที่มันเอาไว้เปิดปิดอ่ะไว้เปิดปิดอ่ะ เปิดปิดอ่ะเออถูกถูกถูก
ประตูดิ
เฮ้ยเฮ้ยมีมีมีอะไรถาม
เอาไว้วางของฮะ
เรื่องเหี้ย
อะไรเอ้ยยิ่ง ยิ่งโตยิ่งคนเยอะ
เงาะ
ไม่ใช่
มันทุก
อ่ะ
รถบรรทุก
อะไรเอาไว้วางของ
เป็นอันวางก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ไว้ใช้วางของ
ตัวพี่
โต๊ะ
สองตัวด้วย
เออถูกหมดเวลาแล้วเนี่ยเหลือห้าวิเนี่ย ไม่ไม่เหลือห้าวิหมดเวลาดิ
เอ็มไม่ใช่ปริศนาฟ้าแลบนะเว้ย
<laughs> ทายไปเถอะ
แล้วมันก็เงียบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังทายอยู่
เรื่องผมก็ไม่มี
เออเอาไว้ทาตัวทาตัวเอาไว้ทาตัวเอาไว้ทาตัว
ทีม
ไม่ใช่แบบเรียกอย่างหนึ่งเรียกอย่างหนึ่งเรียกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่แป้งครีมมาถูกแล้วแต่ว่าเรียกอย่างหนึ่งเป็นอะไร เรียกอย่างหนึ่งอ่ะครีมมาแหละเออถูกใครใครวะ
เนี่ยเนี่ยโลชั่น โลชั่น โลชั่น
ใครพูดเหรอเธอ
กูอ่ะ
เออเอาแบบมีเมาส์ก็ต้องมีแหละ เออ ใครไม่ขายวะ
เชื่อ
ไอ้สีส้มๆอ่ะเอาไว้กินอ่ะ
เคนมผงแล้ว
เป็นผักอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเคนมผง
ที่กระต่ายกินอ่ะเออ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 
เท่ไหม เฮ้ยดูไปทำชื่อก่อนมึงเรียกไก่โอ๊ตไปก่อน
เอาไว้เขียนกระดาน
ปากกาช็อก
เออชักถูกถูก
ปากกาชอบไอ้เหี้ยเอาปากกาไปเขียนกระดาษ เจริญละ
ตอนนี้คุณโอ๊ตชนะนะคะ
เป็นปัญหาฟันเอ้ยโจน
เอาแบบชื่อชื่อไทยชื่อไทยใช่ไหม
ฮะ
บ่าวบ่าวคุยไอ้แบงค์
ก็ชื่อไทยอ่ะ
เออชื่อ
ชื่อไทยไม่เอา
ชื่อไทยก็ไม่ต้องไปมันก็ไม่ต้องไปเขียนในนั่นนี่มันก็เขียนไปเลยนมผง
เออเอาไว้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 ปิดอ่ะ
เคนมผงเลยนะ
เออ ก็ไอ้เก้าเก้าไงไอ้แล้วก็เว้นวรรคด้วยจะทำไม่เป็น กูทำเป็นแต่กูขี้เกียจ กูเลยใช้
ทำให้ใครมามั่งวะ
เฮ้ยนี่นี่ยิงมันล้มแล้วอะสามไม่หน่อย
เดินตรงไปไป
เนี่ยมวยมวยพี่ยิงมันล้มแล้วสามไม่หน่อย
คิดไป Let's go out
สวย มวยวิ่งใครวิ่งมาชุบเลยต้องดาวมาแล้ว
ไป ไป ไหน ตามเติม นี่
เสียงมันดังทะลุกำแพงแบบว่าหนูทนไม่ไหวอ่ะ
อะไรที่ไว้ใจ
ถ้าพี่
เราจะแชทเสนะ
ฮะ
ไม่ได้มันง่ายเกิน
ส่งมาแชทกูด้วย
ไม่กูไปคัดไอ้นั่นกูขี้เกียจเข้า YouTube
ส่งในดิสก็ได้
เนาะในเนี้ยแชทเนี้ย
แชทไหน
ยุ่งยาก
แชทกูอะ
อืม
เออแล้วเหี้ยอะไรจะเสร็จ
ไม่กูไปเอาไอ้นั่นนะเว้นว่างให้พี่เสมา ในแชทเสมา
นั่นมันจะไม่ใช่
ไม่เหมือนกันละ
เออเริ่มเริ่มเริ่มเชื่อมหมูทุน รู้สึก กันหมดละ
กูมีแต่กูขี้เกียจไปเอาใน YouTube
นมผงแค่นั้น
อืม
เสร็จแล้ว เอ้ยโอ๊ตเปลี่ยนชื่อเลยนะไอยูโซเนี่ย ชื่ออะไรดีวะ จุกดุยไอปอนแล้วมึงไม่เปลี่ยนชื่ออะ
เปลี่ยนเนี่ย
เป็นเป็นหัวแขนแล้วตัวรหัสมึงนะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เปลี่ยนเงียบ
อ้าวแล้วไม่ไม่เอาแคนเซ่เหรอ
ก็เอาแขนเสก็ให้มันเปลี่ยนชื่อไปเฉย
ล้ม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 
อ๋อ เป็นเท่าไหร่
ๆอืม
เอาตังค์กูตั้งอ่ะ
ไม่ จะไปเอาแขนที่เส
วิ่งมาชุบ
กูบอกว่าไอ้เหี้ยเอาตังค์กูสร้างหรือไงแขน
เออเอาตังค์สร้างไปห้าพัน
ตังค์กูหมดเลี่ยมกูเปิดตะกิดปืนเลี่ยมเลยเหี้ย
ชื่ออะไรเดียวยูโซอะไรมั้งยูโซเหมือนเดิมไหมล่ะ
นะ
เฮ้ยเหี้ยทำไมหิวเลย
เจ๊ เจอคนไปนะ
เฮ้ย โอ้ย เนี่ยเลี่ยนเลี่ยนศพพี่มีเต็มเลยอะไอ้ปัง เลี่ยนศพพี่มีเต็มอะ
มันมีบัตรเลยโอ๊ต บัตรเป็นชื่ออ่ะ
ครับผมขอชอบกินบ้างครับพี่ชาย
เฮ้ยมันมีอยู่นี่วะมันมีอยู่บัตรหนึ่ง
มันแลกได้อะซีซั่นนี้ก็แลกได้ กูจะเปลี่ยนชื่อไปเลยดีว่าปอนนมซิ่ง
พ่อขาหมู ปัง ปังวิ่งไปเก็บเหรียญที่ศพพี่ไปแล้วก็ไปชุบ
เคยูโซ
ไม่เพราะ
ศพพี่เหรียญเต็มเลย
เฮ้ยบอกว่าคามุยไม่ใช่เหรอ
เคด้วยดิ
คามุย จะตั้งอยู่ว่าคาคามุย เออ
อืมแล้วชื่อคล้ายๆกันแล้วทีนี้จำใครได้ทีเนี้ย
เอ็ก ขโมยเก้าเก้าเก้าก็ไอโอ๊ตขโมยเอ็กสองพี่ขโมยสายพี่ โคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ย
เคด้วยดิ เคด้วยเก้าเก้าเก้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งก้าวหายไปตวงวะมาเขียน เอ็กซ์ สามมันเนี่ย
พี่ไม่ใช้เก้าพี่ใช้แค่ เอ็ก สองพอ ไม่